ถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลยเด้อทุกคน อันนี้จะเป็นอ่าเส้นก้วยเตี๋ยวลวกเร็วเนาะ เห็นบ่เมื่อกี้ข้อยลวกค่ะแป๊บเดียว เส้นมันจะเป็นได้ลายแบบนี้เลยเนาะทุกคน อ่าข้อยซื้อมาถุงเท่าใดบ่บ่จื่อละนี่ อันจุดก่อเหตุก็คือ ตอนอันข้อยไปหลิ้นเนาะ แล้วข้อยไปกินอันก้วยเตี๋ยว ก้วยเตี๋ยวเรือหั้นน่ะ แล้วมันเป็นเส้นแบบนี้แหละ ข้อยไปกินแล้วข้อยติดใจเป็นเป็นเส้นแบบเหนียวนุ่มแบบมันบ่คือเส้นอยู่ลาวเราเฮ็ดเนาะ มันคล้ายๆอันเหนียวนุ่มคือเส้นข้าวเปียกเพราะข้อยมักกินข้าวเปียกเดะ แล้วบัดนี้ข้อยก็เลยว่า เอามาติดบ้านเลยจ้ะ ถุงที่หนึ่งหาก็เบิดอันนี้ถุงที่สองแม้นความได้หลาย มามามาพวกเจ้า จวดๆเบิ่งผักหั้นนะ เอาก่อนอื่นซื้อข้าวเปียกแบรนด์ประปาจินหน่อยซอยเด้อเด้อ ถุงซาวห้าพันกีบจ้า อันนี้จะเป็นเส้นใหญ่ จะมีเครื่องปรุงให้แบบนี้เลย อันนี้ก็เส้นเหนียวนุ่มแซ่บบ่แพ้กัน ทุกคนชิมก่อน อืมแซ่บขนาด เราต้มไว้แต่มื้อวานนี้เนาะ แบบเฮ็ดน้ำมันหั้นนะไว้แต่มื้อวานนี้ อืมเส้นมันจะมีความเป็นแบบเหนียว แบบยืดหยุ่นหั้นน่ะ แบบแม่นไผที่มักเส้นเหนียวๆ ยำกินกรุบกริบกรุบกริบกะปิ ขาดไม่ได้ อืมไผที่มักกินเส้นๆล่ะ เราพวกเดียวกันจ้ะ อืมคันถ้าข้อยเปิดร้านนี่สิมีคนมาอุดหนุนบ่พวกเจ้า ร้านเฝอ จะมีเฝอเชียงขวางกับเฝออันของไทยแบบนี้เนาะ ขอคนที่มักกินเส้นๆมารวมโตกัน อนุญาตใส่มือเด้อทุกคน อืม อืม นี่ อืม ครับ เมื่อวานนี่ไปตลาด ไปโชคทวีบ่แม่นตลาดเนาะ เดิกโพดก็เลยบ่ได้ซี้นควายเด้อได้แต่ซี้นหมูนี่อันนี้จะเป็นสันคอหมู อืม คันเปิดเป็นร้านก็สิมีคนมากินนำบ่ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวของไทยเนาะ เส้นเฝอ เขาจะใส่ตอนให้จุกๆแบบนี้เลย เจียว กะปิ อืม เว้าเรื่องหาเงินหาคำเนาะ อาชีพใดหรือว่าเฮ็ดหยังก็เป้าหมายเดียวกันก็เงินคำเบิด เพราะฉะนั้นบ่ต้องดูถูกกันเด้อพวกเจ้า อืม เอาสุดท้ายก็ฝากข้าวเปียก เจ้าห้าพันกีบ มีเขียบหมูมีเครื่องครบแบบนี้ ไผที่มักเส้นๆแบบแม่ค้านะจัดเลยจ้ะ บ๊ายบาย